สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้มาชมเหรียญของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ที่สร้างเป็นที่ระลึกนะครับในการสร้างพระบรมอนุสาวรีย์ของจังหวัดปัตตานีในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ ก็ประมาณ สามสิบเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ พิธีเททองก็เมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ ปลุกเสกโดยเกจิสายใต้สายเขาอ้อ และก็มีท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ ท่านอาจารย์ทองวัดสำเภาเชยนะครับ พ่อท่านสุขวัดตุยงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีพ่อท่านปอดวัดหัวป่าด้วยนะครับ ท่านพ่อท่านปอดเนี่ยท่านละสังขารเมื่อปี สามสิบเจ็ด นะครับ พอปี สามสิบ เนี่ยท่านก็ยังมาปลุกเสกให้อยู่นะครับ แล้วก็มีพ่อท่านชินวัดเมืองยะลานะครับ อ่า หน้ากล่องก็จะเขียนว่าอย่างนี้นะครับ ชุมพรจุติอิทธิ กระละนังสุขโขนะครับ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สามสิบ เมษายน พศสองห้าสามศูนย์ นะครับ ก็สร้างในเดือนเมษายนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเหรียญกันเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ เนี่ยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น อยู่ในชุดเต็มยศแบบนี้นะครับ แล้วก็เขียนว่า พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอนะครับ กรมหลวงชุมพรนะครับ เขตอุดมศักดิ์นะครับ แบบนี้นะ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสมอเรือพังงาแล้วก็โซ่นะครับ แล้วก็บอกว่าพิธีเททองเนี่ยเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สามสิบ นะครับ เนี่ยนะ แล้วก็บอกว่าที่ระลึกในโอกาส สร้างเนี่ยนะครับ พระรูปอนุสาวรีย์นะครับ ของจังหวัดปัตตานีนะครับผม อ่า ข้อความค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับ เราจะได้ศึกษาง่ายนะครับสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าของท่านกรมหลวงชุมพรก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ผมสังเกตว่า เม็ดตาเม็ดเล็กเม็ดเนี้ยที่อยู่ด้านในลึกสุดเนี่ยจะชัดมากนะครับ เนี่ยนะ นี่ส่วนเส้นผมนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆ อ่า เหรียญนี้เป็นทองแดงกระไหลนะ เอ้ย ทองแดงลมดำนะครับ นี่ส่วน ชุดเนี่ยก็จะเครื่องแบบนะครับ จะค่อนข้างแบบเก็บรายละเอียดไม่ไม่ได้แบบ คมชัดเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนึงนะ แต่ก็ไม่ถึงกับเบลอไปเลยนะครับ อ่า เนี่ยนะครับ ตัวฟอนต์ต่างๆนะครับ พลเรือเอกนะฮะ พระเจ้า บรมวงศ์เธอนะครับ กรมหลวงชุมพรนะ นะครับ เขตอุดมศักดิ์นะ นี่นะครับ ก็มีความตึงของเหรียญแล้วก็กระจายชัดเจนของเป็นเหรียญปั๊มนะครับ อ่า อ่า แล้วก็บอกวันที่เททองไว้เรียบร้อยนะครับ ก็ว่าพิธีเททองก็คือ วันที่เก้านะครับ เมษายนนะครับ สามเพื่อนเห็นไหมฮะว่ามีการแบบ ขยื่นของตัวฟอนต์ด้วยนะฮะ มีอีกเส้นหนึ่งซ้อนซ้อนอยู่ตามฟอนต์เลยนะครับ เนี่ย ตัวยันก็เลื่อนนะฮะ ขยื่นนะครับ เห็นไหม ทำให้เหรียญดูง่ายเลยนะครับ ว่าเป็นเหรียญปั๊มแล้วก็มีการขยื่นเห็นไหมตรงปลาย ของสมอก็มีเลื่อนเป็นซ้อนเป็น เงาเงาอีกชั้นหนึ่งเลยนะครับ นี่นะครับ สมอแล้วก็พังงาแล้วก็โซ่นะ เห็นไหมฮะตามตัวยันนี่ขยันหมดเลยนะสำหรับเหรียญนี้นะครับ อ่าด้านหลังก็ นะครับนี่นะบอกวาระที่จะสร้างนะครับก็คือสร้างเป็นที่ระลึกในโอกาสนะครับ สร้างพระรูปนะครับผมของ อนุสาวรีย์นะครับ เนี่ยนะฮะ ที่ปัตตานีเป็นเห็นไหมฮะ เสียนเล็กๆบนพื้นที่ตึงนะฮะ ชัดเจนนะอ่า เห็นไหมตรงฟอนต์ต่างๆมีแบบเงาขยื่นชัดเลยนะฮะ ดูง่ายเลยนะ แบบนี้นะครับ นี่นะ ตัวหน้าตัวนี้ก็ขยื่นไปด้านบนเลยเห็นไหมฮะ เป็นเส้นเลยนะ นี่ดูนะเห็นไหม ด้านหลังนี่เห็นชัดเลยนะครับ ดูด้านหน้าอีกสักนิดหนึ่งนะครับ นี่นะเม็ดตาเม็ดเล็กเม็ดนี้เห็นไหมฮะ เล็กคมเลยนะฮะอยู่ในเม็ดขวามือเราอะนะครับนี่ส่วนด้านซ้ายก็เป็นเม็ดเหมือนกันนะครับเห็นไหม อ่า ก็เป็นเหรียญที่ถือว่าสวยนะ นะครับน่าใช้แล้วก็ปีลึกด้วยนะครับเกือบสี่สิบปีละนะครับ เดี๋ยวมันดูขอบเหรียญการตัดสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆ อ่า โอเค เห็นไหมครับมีการหักครึ่ง เทคโนโลยีการตัดในยุคปีสามสิบเลยนะครับประมาณนี้เลยเนาะ ตัดไม่ขาดทีเดียวเนาะนี่นะครับ ชัดเลยนะเป็นคลื่นเป็นคลื่นเงี้ยนะครับฉีกๆนะ อ่าเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันเนี่ยครับฉีกครึ่งเหมือนกันเลยนะเห็นไหม เนี่ยนะครับ ดูง่ายนะสำหรับเหรียญนี้นะชัดเจนนะครับ ความปิ้นของหูเหรียญนะครับ เนี่ยนะแล้วก็เป็นลุงสวยเลยนะครับเหรียญ เก็บยังไม่ผ่านการใช้นะครับมีความเป็นลุงๆอยู่เลยนะเห็นไหมฮะ เนี่ยนะ อ่า โอเคครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับเกจิที่ปลุกเสกนะดีมากๆเลยนะครับมีท่านปอดวัดหัวป่าด้วยนะ แล้วก็ได้เป็นรูปของกรมหลวงชุมพรด้วยนะครับน่าใช้มากๆนะครับวาระในการจัดสร้างก็ดีนะ ไงก็ลองหามาใช้ดูนะครับ โอเคครับเพื่อนๆที่ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ